สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทำ butter cookie หรือว่าคุกกี้เนยสดนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับส่วนผสมนะครับก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ ห้าสิบ กรัมนะครับเนยเค็ม ห้าสิบ กรัม น้ำตาลไอซิ่ง ยี่สิบ กรัม แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์สำหรับตกแต่งหน้าขนมนะครับ สำหรับขั้นตอนในการทำนะครับขั้นแรกนะครับเราก็จะนำเนยเค็มนะครับใส่ลงไปในภาชนะที่ผสมนะครับจากนั้นเราก็จะตีให้เนยแตกตัวนะครับต่อไปเราก็จะเทน้ำตาลไอซิ่งลงไปนะครับซึ่งขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ เราจะตีให้เนยจับอากาศนะครับเราจะเรียกขั้นตอนนี้ว่าการตีแบบครีมมิ่งนั่นเองนะครับเราก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ นาทีครับ จากนั้นนะครับเราก็จะร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่ลงไปนะครับ หลังจากที่เราร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะคนให้ ส่วนผสมเข้ากันนะครับคนจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำเนื้อขนมที่ได้เนี่ยตักใส่ถุงบีบนะครับสำหรับใครที่ไม่มีถุงบีบก็สามารถตักใส่ถุงพลาสติกได้นะครับ เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าใครจะแช่ข้ามคืนก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำออกจากตู้เย็นแล้วก็นำมาบีบใส่ภาชนะที่จะนำไปอบนะครับ ซึ่งถาดอบของเรานะครับก็จะรองด้วยกระดาษไขนะครับ หลังจากที่เราบีบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ช้อนตกแต่งหน้าขนมนิดนึงเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะตกแต่งหน้าขนมด้วย เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีธัญพืชอื่นๆก็สามารถใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะนำไปอบนะครับโดยเราจะวอร์มเตาอบไว้ก่อนแล้วนะครับเราก็จะนำขนมไปอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับใช้เวลาอบประมาณยี่สิบห้านาทีครับ หลังจากที่ขนมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำขนมของเราออกจากเตาอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าตกใจนะครับตอนนี้ขนมของเราอาจจะยังไม่กรอบเหมือนคุกกี้ที่เราเห็นกันนะครับเราก็จะนำไปผึ่งลมไว้ให้เย็นก่อนนะครับ หลังจากที่เราผึ่งลมแล้วนะครับคุกกี้ก็จะแข็งตัวขึ้นนะครับและนี่ก็เป็นคุกกี้เนยสดหรือว่า butter cookie ของเรานั่นเองนะครับ